Congratulations! This game's winner is Kirby.
อ่าก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ Mihano Mikura นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Boss Battle มันจะเกม ทรีนะครับ นะก็ใน map นี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับการสู้กับบอสทั้งสิ้นนะครับนะโอเคสวัสดีครับผมฮัลโหล นะเห็นแบบนี้มาตามเราเอาเอาเอามองมองมองนะเห็นแบบนี้มีชื่อนะครับนะพอกด อี เอส ซี ไม่มีชื่อที่ไหนได้เป็นบอทนะครับนะคราวนี้แล้วผมก็เจอเหมือนกันเป็นบอทตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นคนนะมันชื่อตัว H นำหน้าเว้ย <laughs> ตอนแรกผมก็นึกว่าบอทแล้วทำไมรอบนี้มันเป็นตัวดีเออเราก็งงนึกนึกว่าคนที่ไหนได้ไม่ใช่คนที่ไหนเป็นบอทเออเล่นเรางงซะตั้งนาน <laughs> เราก็งงนะครับนึกว่าเป็นคนที่ไหนได้แม่งเป็นบอท <laughs> นะเนี่ยมันมันเป็นบอทนะครับนะ เออ แต่เป็นบอทที่ตลกดี <laughs> ไม่เข้าใจทำไมต้องเอาบอทเป็นตัวผู้หญิงวะแต่ว่าบางครั้งบอทมันก็ไม่ออกอะนะ บางครั้งบอทก็ไม่ออกนะครับนะ อุ้ย ฟาวี่ สวัสดีครับฟาวี่ เออไม่ทราบว่า วันนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ Howdy อะไรเนี่ย My name is Favi Favi the Flower. Look you all know what's about to happen. Oh my god. <laughs> เดี๋ยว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 ฉันยังไม่รู้เลยนะว่านายจะฆ่าฉันอ่ะ Come on โอ้โห ดอกไม้ Favi the Flower เดี๋ยว แล้วบอทมันกระโดดอะไรวะนั่นอะ เก็บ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 เงินเก็บเงิน ต่อให้นายเป็นดอกไม้ที่น่ารักก็เถอะ นะฉันจะฆ่านายแบบนี้แหละ โอ้แหลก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  อ่าว่าไงทำไมเริ่มมันลดช้าเหลือเกิน อุ้ยทำไมเพลงเริ่มเปลี่ยนแล้วอะ เพลงเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ วิธีการจะเช็คนะครับว่าตีเข้าหรือเปล่าอ่ะลองใช้นี่ใส่มัน เออ ก็ตีเข้า เออก็ตีเข้า ยิงต่อ <laughs> ถ้าตีเข้าแล้วก็ยิงต่อ โอ้ตีเบาจังเลย โอ้ยแหลก แล้วก็ตายยากด้วยนะ <laughs> เออ เลือดเยอะไปป่ะเนี่ย อุ้ย ไอ้ตายยากยัง จะตายได้ยังรู้สึกว่าบอทเนี่ยจะออกมาตอนที่แบบว่าคนน้อยๆเหลืออยู่ที่ประมาณสามคนนะครับนะแล้วบอทมันเดินไปนู่นเลยเว้ย ไอ้บอทบ้าไปไหนเนี่ย บอทไม่มาช่วยกันเลยอ่ะ อ้าวเลือดลดไปครึ่งหลอดแล้วนะจ๊ะฟาวี่ เอา เอาจะตายแล้วนะ อ่านี่ดูหน้าพี่ฟาวี่แก <laughs> อะไร I'm done missing around just die already อะไร อะไร แกนั่นแหละตายซะเถอะ โอ้โห คิดว่าเปลี่ยนหน้าแล้วจะโหดขึ้นหรือไง เออ คิดว่าพี่แกเปลี่ยนรูปร่างไม่ใช่รูปร่าง <laughs> เปลี่ยนแค่หน้าตาแล้วจะโหดโหแค่นี้กระจอก โอ้ยชิปเอง <laughs> แค่นี้ยังกระจอกครับผมนะดูดู โอ้ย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  อือหืออือหือ อ้าวเดี๋ยวเกตาย <laughs> ไปตายแล้วตรงนู้นน่ะนะ แล้วแถมมันโฟกัสไปที่เกตด้วยนะ เดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะมันหน้าทางนี้จะบังตา เก็บ มันต่อ เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ไม่ตายเลยนะเออ เดี๋ยวฟาวีเดอะฟาเวอร์ โหดตรงไหนเนี่ยไม่เห็นโหดเลย มันเป็นบอสได้ไงเนี่ย โอ้ โอ้โอ้โอ้แหลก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  เดี๋ยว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 ขอเวลานอกขอเวลานอก ทำไมรู้สึกแหลกแหลก เดี๋ยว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 โอเค อ้าว เห็นไหมแค่นี้ก็ตายแล้ว อะไรกัน อ้าว โอ้โหยังไม่ตาย มันยังมีอีก โอเมก้ามาเลยครับลูกพ่อ โอ้โหเฮ้ยลูก ทำไมลูกต้องเล่นโอเมก้า ลูกไม่มีไวอาก้าเหรอ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะโหรอบนี้มามาเป็นโอเมก้าเลยอือโอเมก้าฟาวี โอ้โห แหมแลบลิ้นด้วย นานาไปแล้วนาเริ่มไปแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหหน้าโหดครับผม โอ้โหแล้วมาโฟกัสชัดอีก เฮ้ยอะไรบนหลังนายอะเฮ้ยนายเราขออุ้ยโอ้โหไปแล้ว <laughs> ปิวแล้ว โอเค สมควรเป็นบอสละ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ โอ้ยระเบิด โอ้โอ้โอ้ขึ้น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  ขึ้นหลังอย่างนี้ต้องขึ้นหลัง มันมาให้ขึ้น โอ้โหแล้วเดี๋ยวโอเมก้าฟาวี่นี่กลายเป็นไดโนเสาร์ไปแล้ว <laughs> ไดโนเสาร์ฟาวี่ ไม่ใช่โอเมก้าแล้วแบบนี้ เอาขึ้นขึ้นขึ้นเออขึ้นหลังแม่ง <laughs> โอ้โหขึ้นไปแล้วก็ลงมา ไดโนเสาร์ฟาวี่ มันน่าใช่ไอ้นี่แล้ว เออเพิ่งรู้นะว่าโอเมก้าฟาวี่ร่างกายเป็นแบบนี้เข้าถึงมาโอ้ อ้าวอุ้ย โหเกือบโดน เกือบโดนแล้วโอ้โหเพลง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  ลูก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 เดี๋ยวพ่อขอปิดเพลงก่อนนะลูก โอเค กลัวเพลงมันติดลิขสิทธิ์ไง <laughs> กลัวเพลงมันติดลิขสิทธิ์ไงเดี๋ยว มา เพลงมันดับอะทำไงดีเราก็เปิดเพลงเองสิ เอ้า music เออ ไม่ได้นะครับนะไม่มีเพลงมันไม่ได้มันไม่ได้นะ เออคนพวกคุณนะยินว่ามีเพลงแต่ได้ได้ยินเสียงเพลงแต่ผมมันไม่ได้ยินเว้ย <laughs> นะเพราะว่าต้องออกไปตัดต่ออีกทีนึงไงเออแล้วตอนแรกเนี่ยก็เลยแบบว่าไม่มีเสียง <laughs> เวลาที่แบบว่าโคตรน่ารันทดเลย นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เดี๋ยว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 ทำไมโอเมก้าฟาวี่จะตายแล้ววะ เฮ้ยเลือดนายน้อยฮะ ปกติตัวใหญ่เลือดต้องเยอะไม่ใช่เหรอเฮ้ยเอามานี่มานี่ขอขอขอ เออ โอ้โหผมอยากเนี่ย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 งับได้เนี่ยให้งับเลยเนี่ยให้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 งับเนี่ย ให้งับเลยโอ้โห จะตายแล้วจ้า โอเคตายแล้วครับผม แม่ easy โอ้แล้วทำ damage โคตรเยอะเลย <laughs> แปดร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โหได้เงินเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบสี่โอ้ได้น้อยอะ <laughs> อ้าวแล้ว อ้าว บอทหายไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับงั้นก็อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีครั้งหน้านะครับผมนะก็ตามจริงก็แบบนี้ผมก็เล่นมาแล้วนะรู้ข้อมูลมาแล้วนะครับนะแต่ที่พูดแบบนี้เพื่อให้อ่าเพิ่มความสนุกหรือเพิ่มหรือมันลดความสนุกผมก็ไม่รู้นะ <laughs> นะก็เพิ่มความมันนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผม โอเค see you again นะครับนะครับผมกับคลิป คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็คอยรับชมนะคอยรับชมนะครับนะเกตเกตอยากออกกล้องนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับนะเกต เกตเกตอยากออกกล้อง <laughs> เกตเกตอยากออกกล้องไง